สวัสดีค่ะวันนี้พรบีนะคะมีเคสอะไรประทับใจที่ดูแลแล้วก็แบบถึงเต้นมากใช่ถึงเต้นเพราะว่านี่เป็นเคสที่เพิ่งทานอรมิไปได้สี่วันใช่สี่วันเป็นน้องผู้หญิงอายุยี่สิบสี่จริงๆอะเธอติดต่อพีมาตอนปลายเดือนยุนาเธอบอกว่าเธอโปรตีนรั่วโปรตีนรั่วค่ะแล้วก็ต้องทานสเตียรอยต้องทานยาความดันอา ก็เลยถามว่าของเราเนี่ยช่วยยังไงทนอะไรยังไงเป็นลงมากเลยนะคะ SLE เขาเป็น SLE ลงตีไตใช่รงตีไปนะอันนี้พี่ก็ให้ข้อมูลให้รายละเอียดไปไปเนี่ยว่าเนอะอายุ24เขาก็บอกว่าโอเคจะต้องถามคุณพ่อก่อนพี่ก็โอเคอ่ะให้ข้อมูลพี่บอกว่าถ้าเกิดยังไงก็สงสัยยังไงก็ให้คุณพ่อติดต่อสอบถามมาได้นะคะก็หายไป จนมาทั้งต้นเดือนกันยานี้นเดือนแล้วกระดาสินค้าสองเดือนสองเดือนที่หายไปนะคะสองเดือนที่หายไปเขาบอกว่าสอบถามหน่อยค่ะตอนนี้เนี่ยตัวบวมมากตัวบวมขาบวมของเราเนี่ยจะช่วยเรื่องบวมไหม <c oughs> นะนี่หมูนี่ก <c oughs> ็บอกว่าแล้วตอนนี้ค่าไตอะไรเป็นยังไงเท่าไหร่บ้างเขาบอกว่าเทิาานีเนี่ยหนึ่งจุดหก เทีเทน่นึ่งจุเนี่ยมีก็ไปคำนวณอายุยี่สบีของเขาใช่ไหมคะแล้วก็คำนวณมันมีสูตรเนาะอีเอฟอาร์สูตรออกมาที่44่สเปอร์เซนบใช่สี่ส่นี่คือระยะ3แก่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 มีก็บอกว่าอ๋อนี่ไตระยะ3แล้วเขาบอกคุณหมอบอกว่าไตเสื่อมระยะสองอาด มีบอกว่าอาจจะตามสูตเนี่ยแล้วก็ทักพีคีทีนี1.6เนี่ยมัน44เปอร์เซ็นเนี่ยนะคะมันก็คือระยะ3แล้วแล้วถ้าระยะ2เนี่ยก็มไม่น่าจะบวมเยอะมีว่าตอนเนี้ยค่าไตคางเปลี่ยนไปแล้วไอ้นั่นคือตรวจเมื่อไหร่นเนี่ยเขาก็บอกว่าตั้งแต่เดือนสิงหามีบอกว่าโอเคตอนเนี้ยกันยาเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เขาก็บอกว่า เขาว่าบอกคุณหมอบอกว่าเขาว่า SL e เนี่ยโปรตีนรั่วทำให้เขาขาดโปรตีนเขาก็เลยทานชงโปรตีนชงใช่ทานโปรตีนชง<า>เขาก็ตกมาใช่เขาก็บอกว่าของพี่เนี่ยทานเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะคะถ้าทานแล้วเนี่ยทานคู่กับโปรตีนชงได้ไหมค้พนนป่ก็เลยต้องถามเขาว่าบ n เอเขาเท่าไหร่ใช่ไหมคะเพราะว่าเรื่องโปรตีนเนี่ยมันเกี่ยวกับว่า BUN เท่าไหร่ที่เขาตัวบวมนี้ีก็คือตัวบวมนี้มันก็มีว่าเขาเรื่องทานของเสียในเลือดสูงใช่ของเสียในเลือดสูงทานอาจจะไม่สิบ์ที่จะบวมทานไม่ถูกต้องแน่เลยดิก็บอกว่ามีผลเลือด BUN ไหมเขาก็ไม่ตอบเขาก็ไม่ตอบมีก็บอกว่าเนี่ยถ้าเขาบอกก็ถามแต่ว่าทํายังไงให้ BUN ลงมากราถามนี้ดีคบอกว่าคุณต้องอยู่โปรตีน คุณทานตัวนี้มานานแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยทานมาตลอดเลยเขาหมอบอกว่าขาดโปรตีตนไงทานแล้วก็บวมบวมแล้วไปหาหมอเนี่ยหมอก็ไม่ได้ให้อยู่โรงพยาบาลก็ให้แค่ให้ยามาแล้วก็กลับบ้านเขาบอกว่า <im> เขาอยากให้เจาะอะไรสักอย่างหนึ่ง <im> เขาบอกเขาเคยไปรวมอย่างนี้ครั้งหนึ่งแล้วก็ได้รับการเจาะ <im> แล้วมันก็จะสบายตัวเขาบอกคราวนี้เขาไม่ได้รับการเจาะเขากลับมาเนี่ยเขานั่งแล้วอึดอัดมาก มันบวมที่ท้องและบวมที่ขาอย่างเงี้ยค่ะอ่าทนี้พี่ก็บอกว่าเรื่องว่าจะทานผงเนี่ยนะคะผงชมเนี่ยเ้าประสบะการณ์นะประสบการณ์ที่มีติดดูแลลูกค้ามาเนี่ยคือถ้ายังเป็นไตของตัวเองยังไม่ได้ฟอกไตย,ยังไม่ได้ล้างไตโปรตีนชมไม่เนาะ,ะใช่ไหมคะเออแต่ถ้าเกิดคุณล้างไตฟอกไตแล้วเนี่ยถึงจะชมพวกเนี้ยทานเสริมโปรตีนได้คือ อันนี้คือประสบการณ์ดีแต่ครั้นี้คุณไม่บอกวีว่าวีเคุณเท่าไหร่ถ้าวีคุณเกิน20สิบีก็บอกว่าคุณก็ไม่ควรทานโปรตีนชมนี้แล้ว<ม>ก็บอกอ๋อของเข้าสูงอย่งนี้เขาเขียนมาของข้าสูงแล้วยังไงให้ลงวีก็บอกก็หยุดทงโปรตีนนี่สิค่ะหยุดทงโปรตีนนี้ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ทานบางบสินรัตไปเลยทานแค่ผัดอะไรเนี้ยกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ให้นีช่วยนะคะเขาก็บอกอ ผิเยอะแยะแหละโน่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็ในที่สุดแล้วก็ตัดสินใจเขาก็บอกโอเคเขาอึดอัดมากเลยอยากจะให้มันลดลงจะลองดูก็เลยสั่งแบบพอดีเกรุงเทพืีส่งแบบเซมด์ตอนบ่ายก็ได้รับเลยนะเมื่อวันที่สีตอนเย็นก็ได้รับนี่วันที่แปดเนาะเขาเขียนมาเขาบอกใช่เขาบอกว่าตอนเนี้สองใช่ครัแลวสองต่อ ใช่เขาบอกว่าเขาอยากเขาบอกว่าเนี่ยตั้งแต่เขารวมเนี่ยป่วยเนี่ยเขาเลยไม่ได้ออกไปทำอาชีพนะคือไม่ได้ออกไปทางานอ่ะเขาก็อยากจะหาเร็วๆเพื่อเขาจะได้ออกไปทํางานแล้วก็หาเงินมารักษาตัวเองใช่ตอนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยฉี่ได้มากขึ้นอ่าเป็นสัญญาณที่ดีใช่แล้วเขาไม่อึดอัดแล้วคือเขาก็ยังคือบวมอยู่ใช่รวมอยู่แต่ไม่ตึงเออเข้าใจเขาว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเขาบอกว่า เขาบอกว่ารู้สึกว่าเบาขึ้นเขาบอกเขาไม่แน่นหน้าอกเบาขึ้นเริ่มไม่แน่นแล้วฉี่บ่อยขึ้นค่ะอนี่คือที่เขาส่งข่าวมาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยฟังว่าเรื่องโปรตีนชมเนี่ยคือคือมันต้องดูที่ผลเลือดประกอบด้วยใช่ไหมคะใช่แบบว่ากินคือลูกค้าอาจจะจําแค่ว่าเราขาดอะไรต้องเติมอะไรเหมือนแบบบางที่คุณมอว่า โปรตีนลูกอแคลเซียมตัวกินแคลเซียมสริมอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าอย่างนี้คือขาดโปรตีนก็เขาก็เลยไปหาโปรตีนมาโชว์แต่กินแล้วเขาก็บอกเองว่าห่วงแล้วก็ยังต้องกินอยู่ก็คือเขาก็เขาบอกว่าหมอบอกว่าขาดเอบูเนี้าขาดอลบูมินอลบูมินกับโปรตีนก็อาจจะต้องไปซื้ออลบูมินแยกมากินนะคือตอนนี้เขาก็เลยใช่เข้า จริงเขาก็สับงสอนเขาบอกว่าเอ๊ะชอาโปรตีนรั่วหมอบอกว่าขาดโปรตีนแต่ทําไมพอมาชงโปรตีนเนี่ยก็ไม่ได้ที่เราซื้อนี่คือโปรตีนที่เขากินที่เขาส่งที่ห้องอันนี้เขาส่งแหละมีก็เห็นว่ามันเะไหมคะเขาส่งรูปมาไกลไกลถ้ากินอัลบูมินโขกจะช่วยเออแต่ว่าก็ยังบวมอ่ะคือเขาบอกว่า BUN เนี่ยเขาบอกว่าบูเอ็เขาเนี่ยน่าจะใช่ไหมอันนี้ก็ ไม่แน่ใจต้องดูข้างของผมแต่ว่าทานแล้วบวมใช่ใช่เขาบอกว่าจะแก้ไขแล้วก็ค่า BUN เขาสูงพูดอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาโอเคสุงอันนี้อีกประมาณสักสิบวันเนื้อตามผมต้องให้เขาถ่ายรูปเออจริงเนาะให้เขาถ่ายตอนเช้าเป็นลอเตอร์เหมือนต้นกาล่าสุดที่ที่ของเคสล่าสุดเนี่ย เดี๋ยวต้องเขียนเป็นเตือนน้องเขาว่าช่วยถ่ายรูปไว้หน่อยเพราะบางทีบางทีรูปมันเหมือนร่างกายเราอะมันบางทีมันบวมเป่งแล้วพอทีสักสามวันอะมันบวมแบบปิปี่บางตึงมันไม่มีไปหลายท่านนะคะถ้าบวมอยู่แล้วอยากจะทางตรงเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ก่อนไปหาหมอเนี่ยก็คือรูปถ่ายนั่นแหละถ่ายแสงเดิมขาเดิมมุมเดิมเวลาเดิมนะคะก็ถ่ายไว้ทุกวันค่ะก็จะช่วยได้จะได้เห็นว่าเออมันคืบหน้ามันดีขึ้นยังไงร้อนอะไรยังไงนะคะก็มีหลายหลาย นะคะที่เดี๋ยวลองย้อนดูวิดีโอก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะที่มีรูปประกอบด้วยเพราะว่าคือเวลาที่บวมเนี่ยมันจะไม่กลับมาบวมกลมนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีสิทธิ์ขายทุกครั้งเดียวเพราะเดี๋ยวคุณกินไปเรื่อยๆเนี่ยขาจะไม่หลวมวนแล้วคุณจะเห็นเลยว่าคุณมีร่องที่ว่างของขาอ๋อนี่คือบวมนะคะแต่อ้วนช่วยไม่ได้นะอ้วนขาตีบอ้วนขาตีบเนี่ยช่วยไม่ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการบวมจากเรื่องไตเรื่องเอ่ชวีโรคใจอักช่วยได้ ก็มั ais, นส่องขาวนะคะมันละส่องๆมันจะส่องๆคุณบีนะคะขอบคุณบีมากค่ะกดติดตามา invers, และกดกระดิ่งเลยค่ะ please subscribe to see new video